สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักค่ะวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องใกล้ตัวกันดีกว่า เรื่องที่หลายท่านกำลังประสบ แต่อาจไม่กล้าปรึกษาใคร นั่นคือปัญหาการนอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สนิทในวัย 60 ค่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน ตื่นเช้ามาเหมือนไม่ได้พักผ่อน หรือตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ น่าเบื่อใช่ไหมคะ ที่นอนจากเดิมเคยให้ความสุข กลายเป็นสถานที่ที่ทำให้หงุดหงิดและกังวลใจ จากการสำรวจล่าสุด ผู้สูงวัยกว่า 40% มีปัญหาการนอน ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยรวม สุขภาพร่างกาย และสภาพจิตใจอย่างมาก แต่เรื่องนี้แก้ไขได้นะคะ วันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับพิเศษมาฝากค่ะ เป็นเทคนิคที่เรียกว่า สูตร 3 ทำ 4 ท่า ซึ่งรวบรวมมาจากภูมิปัญญาโบราณ ผสมผสานกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ช่วยให้คุณกลับมานอนหลับสนิทได้อีกครั้ง ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับที่มีผลข้างเคียงมหาศาล หรือวิธีแพงๆที่เปลืองทั้งเงินทั้งเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สูตร 3 ทำก่อนขึ้นเตียง 4 ท่าบนเตียง แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักค่ะ ส่วนแรกคือสิ่งที่เราควรทำก่อนขึ้นเตียง และส่วนที่ 2 คือท่าบริหารบนเตียงก่อนนอน ทุกขั้นตอนทำง่าย ใช้เวลาไม่นาน แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งค่ะ มาเริ่มกันที่ 3 ทำก่อนขึ้นเตียง ก่อนค่ะ ข้อแรกคือการดื่มน้ำอุ่นก่อน แต่ไม่ใช่น้ำร้อนจัดนะคะ เป็นน้ำอุ่นที่จับแก้วแล้วรู้สึกสบายมือ ประมาณ 35-40 องศาเซลเซียส ปริมาณประมาณ 200250 มิลลิลิตร หรือประมาณแก้วชานิดเล็ก ดื่มช้าๆให้หมดภายใน 5-10 นาที ทำก่อนนอนประมาณ 30-60 นาที ดิฉันได้พูดคุยกับดร. Henry จากคณะแพทยศาสตร์ ท่านอธิบายว่าการดื่มน้ำอุ่นในปริมาณพอเหมาะ ช่วยขยายหลอดเลือดเล็กๆชั่วคราว ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือด โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่หลอดเลือดเริ่มเสื่อมลง นอกจากนี้ น้ำอุ่นยังช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร ช่วยให้อาหารเคลื่อนที่ในระบบได้ดีขึ้น ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ซึ่งมักรบกวนการนอนในคนสูงวัย และที่สำคัญ ความอุ่นของน้ำช่วยให้อุณหภูมิร่างกายค่อยๆสูงขึ้นเล็กน้อย แล้วค่อยๆลดลง เมื่อถึงเวลานอน สร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับการหลับลึก ข้อที่ 2 คือการหวีผมก่อนค่อนข้างฟังดูไม่น่าเกี่ยวกับการนอน แต่มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ที่พบว่าการหวีผมอย่างถูกวิธีช่วยลดความเครียดได้ถึง 34% ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอน วิธีทำนะคะ ใช้หวีไม่ซี่ห่าง ไม่ต้องหวีแรง ค่อยๆลูบจากด้านหน้าไปด้านหลัง เบาๆประมาณ 20-30 ครั้ง ใช้เวลาแค่ 2-3 นาที การหวีผมกระตุ้นจุดสำคัญบนหนังศีรษะ มีการศึกษาพบว่า หนังศีรษะมีจุดรับความรู้สึกมากกว่า 650 จุด ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบประสาทส่วนกลาง การกระตุ้นจุดเหล่านี้ช่วยปลดปล่อยความตึงเครียดที่สะสมไว้ตลอดทั้งวัน เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง และกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเอนดอร์ฟิน ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข เตรียมพร้อมร่างกาย สู่การนอนหลับที่มีคุณภาพค่ะ ข้อสุดท้ายของ 3 ทำก่อนขึ้นเตียง คือการหายใจด้วยท้องค่ะ หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า diaphragmatic breathing เป็นเทคนิคที่แพทย์แนะนำให้ผู้ป่วยโรคหัวใจทำเพื่อช่วยให้หัวใจทำงานน้อยลง และผ่อนคลายมากขึ้น วิธีทำค่ะ นั่งหรือนอนในท่าสบาย วางมือขวาบนหน้าท้อง มือซ้ายบนหน้าอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆทางจมูก นับในใจ 1-2-3-4 ให้ท้องพองออก มือขวาจะรู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ส่วนมือซ้ายจะแทบไม่เคลื่อนไหว จากนั้นผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ นับในใจ 1-2-3-4-5-6 รู้สึกท้องแฟบลง ทำซ้ำประมาณ 10-15 ครั้ง ผลการวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พบว่าการหายใจแบบนี้เพียง 5 นาที สามารถลดฮอร์โมนความเครียดคอร์ติโซลได้ถึง 23 และเพิ่มการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย เตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับค่ะ ทีนี้เรามาดู 4 ท่าบนเตียงกันบ้างค่ะ ท่าแรกคือการปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ ท่านี้ง่ายมาก นอนหงาย ยกขาขึ้น ปั่นขาเหมือนกำลังปั่นจักรยาน ช้าๆ สบายๆ ประมาณ 60-80 รอบ หรือปั่นนานประมาณ 3-5 นาที ดร.แกผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ กล่าวว่าท่านี้ช่วยป้องกันตะคริวกลางคืนได้ดี เพราะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่ขา โดยเฉพาะบริเวณน่องและข้อเท้า ซึ่งมักเป็นจุดที่เกิดตะคริวในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ การเคลื่อนไหวเบาๆยังกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ช่วยลดอาการบวมที่ขา อาการชาที่เท้า และยังช่วยให้กล้ามเนื้อน่อง และต้นขาผ่อนคลาย หลังจากต้องรับน้ำหนักตัวมาทั้งวัน ทำให้รู้สึกเบาสบายขา พร้อมสำหรับการนอนหลับที่มีคุณภาพค่ะ ท่าที่ 2 คือการนวดท้องเบาๆค่ะ นอนหงาย วางมือทั้งสองข้างทับกัน บนบริเวณท้องรอบสะดือ นวดดวนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา เริ่มจากวงเล็กๆรอบสะดือ แล้วค่อยๆขยายวงกว้างขึ้น นวดเบาๆประมาณ 50 รอบ ใช้เวลา 3-5 นาที จากบทความในวารสาร Gastroenterology พบว่าการนวดท้องก่อนนอน ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้อาหารที่ค้างในระบบทางเดินอาหารเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ลดการผลิตแก๊สในลำไส้ ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการท้องอืด แน่นท้อง อันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้นอนไม่หลับในผู้สูงอายุ นอกจากนี้ การนวดท้องยังช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน ฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับของเราทำให้หลับง่ายและหลับลึกมากขึ้นค่ะ ท่าที่ 3 คือการตบหน้าแข้งเบาค่ะ ท่านี้ทำได้ทั้งนั่งหรือนอน เหยียดขาตรง ใช้มือทั้งสองข้าง ตบเบาๆบริเวณหน้าแข้ง ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ตบเป็นจังหวะสบายๆ ประมาณข้างละ 50-70 ครั้ง ใช้เวลา 3-5 นาทีต่อข้าง จากตำราแพทย์แผนจีน บริเวณหน้าแข้งคือ เส้นเมริเดียนที่เรียกว่า เส้นกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเชื่อมโยงกับการไหลเวียนพลังงานในร่างกาย การกระตุ้นเส้นนี้ช่วยปรับสมดุลของพลังงานทั่วร่างกาย และผ่อนคลายระบบประสาท ทางการแพทย์แผนปัจจุบัน อธิบายว่าการตบเบาๆเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและน้ำเหลือง ช่วยลดการสะสมของของเสียในกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อยขา ป้องกันขาบวม และลดโอกาสเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำที่ขา ซึ่งเป็นภาวะอันตรายในผู้สูงอายุค่ะ และท่าสุดท้าย คือการตบหลังเบาๆค่ะ นั่งบนเตียงหรือนอนคว่ำ ใช้มือทั้งสองข้างตบเบาๆบริเวณหลังส่วนล่าง เหนือเอวและใต้ซี่โครง ตบสลับมือซ้ายขวา หรือใช้กำปั้นเคาะเบาๆก็ได้ ประมาณข้างละ 50-70 ครั้ง ใช้เวลา 3-5 นาที ศาสตราจารย์นายแพทย์ดอนฟิน ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาท อธิบายว่าบริเวณหลังส่วนล่างเป็นจุดรวมของเส้นประสาทสำคัญ การกระตุ้นเบาๆบริเวณนี้ ช่วยคลายความตึงของกล้ามเนื้อหลัง ซึ่งมักเกร็งจากอิริยาบถตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ โดยเฉพาะระบบซิมพาเทติกที่ทำให้เราตื่นตัว และพาราซิมพาเทกที่ทำให้เราผ่อนคลาย การตบหลังเบาๆ ช่วยให้ระบบพาราซิมพาเทกทำงานมากขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตลดลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง และกล้ามเนื้อผ่อนคลาย พร้อมสำหรับการนอนหลับลึกค่ะ บทสรุป คุณผู้ฟังคะ ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับ สูตร 3 ทำก่อนขึ้นเตียง 4 ท่าบนเตียง ที่จะช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ หลายคนที่ลองวิธีนี้แล้ว บอกว่าได้ผลจริงค่ะ คุณป้าวัย 68 ปี ที่เคยนอนไม่หลับมากว่า 10 ปี หลังจากทำตามวิธีนี้เพียง 2 สัปดาห์ สามารถนอนหลับได้ยาวถึง 6 ชั่วโมงโดยไม่ต้องตื่นกลางดึก และตื่นมาสดชื่นมีพลังมากขึ้น คุณลุงวัย 75 ปี ที่เคยต้องพึ่งยานอนหลับ หลังจากค่อยๆ ปรับให้ร่างกายทำตามวิธีนี้ สามารถลดปริมาณยาลงได้ครึ่งหนึ่ง และรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น อาการปวดข้อลดลง ความดันโลหิตก็ดีขึ้นด้วย จริงอยู่ที่เคล็ดลับนี้ไม่ได้ทำให้คุณนอนหลับดีขึ้น เพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยปรับสมดุลร่างกายโดยรวม เพิ่มการไหลเวียนเลือด บำรุงระบบประสาท และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายชนิด ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ต่อสุขภาพและอายุยืนยาวของเราทั้งสิ้น ลองทำดูนะคะ ไม่ต้องทำทุกข้อในครั้งเดียว เริ่มจากข้อที่ทำได้ง่าย 2-3 ข้อก่อน แล้วค่อยเพิ่มจนครบทั้ง 7 ข้อ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ รับรองว่าไม่เกิน 2 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การนอนหลับที่มีคุณภาพ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เพราะการนอนหลับที่ดี คือการลงทุนให้กับสุขภาพในระยะยาว ช่วยให้ความจำดีขึ้น อารมณ์มั่นคง ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ โรคหัวใจ และโรคเรื้อรังอื่นๆ อย่าลืมนะคะ สูตร 3 ทำก่อนขึ้นเตียง 4 ท่าบนเตียง ทำก่อนนอน เพื่อคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น และสุขภาพที่แข็งแรงยั่งยืนค่ะ บทปิด ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้น อบอุ่นและมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ